สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับจะมาสอนหาเงินฟรีครั้งละ 100 บาทเข้าบัญชีของ True Money Wallet นะครับตอนนี้ผมมียอดเงินอยู่ที่ 1,094 บาทด้วยกันนะครับ เดี๋ยวเราจะหาเงิน 100 บาท เงินจะเข้ามาภายในไม่กี่วินาทีเองนะครับ เรากดถอนเงินปั๊บ เงินเข้าปุ๊บทุกคนนะก็จากแอปพลิเคชันดูวิดีโอ จาก YouTube แล้วก็ทำภารกิจของการดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน แล้วก็เช็คอินแล้วก็หมุน spin นั่นเองนะครับ ซึ่งแอปพลิเคชันนี้นะครับมันมีแอปพลิเคชันคล้ายๆกันประมาณ 2 3 4 แอปด้วยกันนะครับ อันนี้จะเป็นแอปไหน เดี๋ยวเรามาติดตามในคลิปนี้กันเลยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ ANC Studio นะครับ วันนี้จะมาสอนหาเงิน จากการที่เราดูวิดีโอนะ วิดีโอที่มาจาก YouTube แต่ว่าเราจะดูผ่านอีกเว็บไซต์ผ่านอีกแอปหนึ่งนะครับ ผมนะเป็นแอปเกี่ยวกับการที่เราดูวิดีโอจาก YouTube แล้วก็จะได้รับคะแนนเข้ามา แล้วก็นำคะแนนตรงนั้นมาสะสม แล้วก็มาถอนเงินนั่นเองนะครับผมนะซึ่งแอปพลิเคชันนั้นมีชื่อว่าแอป gogo cash นะเป็นแอปที่ผมสามารถที่จะถอนเงินไปแล้วอยู่ที่หลักพันบาท ยังไม่เกินยังไม่ถึง 10,000นะแต่ว่าเป็นหลักพันแล้วทุกคนเนาะเป็นพัน กลางๆนะเกือบเกือบหมื่นเลยทุกคนในส่วนของแอปนี้นะก็แอปนี้นะครับเป็นแอปหนึ่งที่สามารถที่จะหาเงินได้จริงนะสามารถถอนได้ขั้นต่ำนะครับมันอยู่ที่ประมาณ กี่บาทนะ ประมาณขั้นต่ำอยู่ที่ 10 บาท แล้วก็ 50 บาทนะครับ แล้วก็ 20 บาทมีหรือเปล่าจะไม่ได้ทุกคนนะ แต่ว่าสูงสุดอยู่ที่การ 200 บาทนะครับผมในส่วนของแอปนี้นะถ้าเกิดว่าใคร ดาวน์โหลดมานะครับคุณไม่ต้องทำการล็อกอินนะ คุณดาวน์โหลดมาปั๊บจะอยู่ในหน้านี้เลยทุกคนนะ ให้คุณมาที่เมนูฉันเลย แล้วก็มาที่คำว่าป้อนรหัสเชิญนะ ตอนนี้คะแนนของคุณน่าจะอยู่ที่0ก่อนตรงนี้นะครับ จะอยู่0ก่อนนะ ถอนขั้นต่ำนั้นอยู่ที่ 1 ล้านคะแนนนะครับ ในส่วนของคนที่เคยถอนไปแล้วนะครับที่ 10 บาท แล้วก็เหลือเพียงแค่ 100 บาทกับ 200 บาทนั้นก็คือว่าต้องหาคะแนนให้ได้ 1 ล้านคะแนนถึงสามารถถอนได้ 100 บาทเหมือนผมนะครับ มาที่เมนูฉันแล้วก็มาที่คำว่าป้อนรหัสเชิญของคุณนะครับ แล้วก็ให้ใส่รหัสเชิญตามนี้เลยนะครับ รหัสเชิญนี้เป็นรหัสเชิญของช่อง ANC Studio ถ้าคุณมีรหัสเชิญของเพื่อนสามารถที่ใส่รหัสเชิญของเพื่อนไปก่อนได้เลยนะครับ ก็ทางด้านรหัสเชิญของช่อง ANC Studio นะก็จะประกอบไปด้วยนะครับ D ตัวพิมพ์ใหญ่นะครับ 5 M ตัวพิมพ์ใหญ่ B ตัวพิมพ์ใหญ่ X ตัวพิมพ์ใหญ่แล้วก็ M ตัวพิมพ์ใหญ่นะครับ เราก็กดยืนยันไปเลย คุณจะได้คะแนนฟรีๆหรือได้เหรียญฟรีๆอยู่ที่ 1,500 เหรียญด้วยกันตรงนี้นะครับ ต่อมาก็นะครับให้คุณมาที่เมนูคำว่า Home แล้วก็มากดรับเหรียญตรงนี้ไปเลยปั๊บเลยนะครับ นี่ทุกคนนะเป็นเหรียญที่เขาเก็บมาให้กับเรานะ แล้วก็แต่ละวันคุณสามารถที่จะอัปเกรดตรงนี้นะจาก 420 นะ สามารถกดอัปเกรดได้ฟรีๆนะครับ ต่อวันสามารถอัปเกรดได้1ครั้งปั๊บเลยเนาะ จาก 420 นะครับวันนี้ทุกคนนะมันก็อัปเกรดเพิ่มไปทุกคนนะตรงนี้เลยเป็น 440 นะครับเขาก็จะเก็บคะแนนไปเรื่อยๆ พอครบนะหรือถ้าไม่ครบก็ได้แล้วก็กดรับไปเลยแบบนี้ก็รับได้เหมือนกันเนาะหรือถ้าเราจะรอให้เขาเก็บจนครบ 440 คะแนนก่อน ก็ได้เช่นกันตรงนี้นะครับ ส่วนถ้าใครจะอัปเกรดต่อไปนะครับ ก็สามารถอัปเกรดได้ แต่ว่าครั้งนี้ต้องใช้เหรียญอยู่ที่ 500 เหรียญด้วยกันตรงนี้นะ จาก 440 จะกลายเป็น 460 ด้วยกันตรงนี้นะ สูงสุดรายวันก็ประมาณ 2,800 คะแนนที่เราจะได้รับฟรีนะครับตรงนี้โดยที่เราไม่ต้องทำอะไรเลยตรงนี้นะครับ ต่อมาก็คือการเช็คอินตรงนี้นะครับ เป็นการเช็คอินประจำวันนะ วันนี้ก็เป็นวันที่ผมจะได้อีกประมาณ 500 เหรียญกดตรงนี้เลยนะครับ เรียบร้อยทุกคนนั่นได้มาอีก 500 เหรียญด้วยกันนะครับ แล้วก็มีภารกิจประจำวัน ถ้าใครจะทำการถอนเงินหรือหาเงินจากแอปนี้ คุณนะกดถอนเงินไปมันจะมีภารกิจให้คุณถอนนะครับก็คือให้คุณ ทำภารกิจด้วยการดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน ก็คือมาที่งานประจำวัน แล้วก็โหลดแอปใดก็ได้ ผมเลือกเป็นแอป c p e t o นะ แล้วก็ทำภารกิจเสร็จแล้วนะ ก็ได้รับเหรียญไปละ 15,800 เหรียญนะครับ ก็เลยสามารถที่จะถอนเงินได้เนาะ ถ้าใครไม่ได้ทำภารกิจของการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันอย่างต่ำ1แอปพลิเคชันคุณจะไม่สามารถถอนเงินได้นะ อันนี้คือ เป็นจุดที่คุณต้องให้ความสำคัญ ไม่งั้นคุณจะไม่สามารถที่จะถอนเงินได้นะครับวันนี้เนาะ ต่อมาคือจับรางวัลชิงโชคนะครับ อันนี้ก็กด spin ได้เลยนะครับ ตรงนี้เลย กด spin ไป ผมกดไม่ได้เพราะผมไม่ได้ทำภารกิจทุกคนนะ ต้องไปทำภารกิจของการโหลดแอปก่อนทุกคนนะ โอเค ก็ต่อมาก็คือเป็นในส่วนภารกิจรายวัน ก็จะมีภารกิจให้เรา ดูวิดีโอนะครับ รับไปขั้นต่ำอยู่ที่ 15,000 เหรียญนะ ดูวิดีโอจาก YouTube กดตรงนี้ก็ได้ หรือจะกดตรงนี้ก็ได้เหมือนกัน ผมจะเลือกกดตรงนี้นะครับ แล้วก็อาหารนี้ไม่มีวิดีโอนะ หรือถ้าเราดูทำภารกิจอันนี้ก็ได้ ดูวิดีโอเพื่อเรียนรู้วิธีการหาเงินกดเข้าไปเลยนะครับ ตรงนี้ แล้วก็มันจะพาไปที่หน้านี้นะ เราดูวิดีโอไปจะมีตัวจับเวลา นี่ทุกคนเห็นไหม ตัวจับเวลานี้นะครับ มันจะหมุนไป ถ้ามันหมุนไปจนครบ1รอบนะครับ เราก็จะได้ในส่วนของเหรียญเข้ามานะครับตรงนี้เนาะ แล้วก็ตรงนี้ข้างล่างนี้ทุกคนนะ จะเป็นในส่วนของ เวลาที่เราจะทำภารกิจนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเลื่อนเป็นวิดีโออื่นดีกว่านะจาก YouTube นะ ที่เป็นวิดีโอเกี่ยวกับเพลงดีกว่า ที่เพลงที่มันไม่มี ภาพเคลื่อนไหวนะอย่างเช่นเพลงนี้นะกดเข้าไปนะครับ มีภาพเคลื่อนไหวไม่มีนะโอเคเยี่ยมเลยเนาะเราก็เปิดเพลงไปเราทำงานของเราไปนะตัวจับเวลาก็จะยังทำงานของมันไปอยู่นะมันวิ่งไปจนครบหนึ่งรอบได้แต้มมาเพิ่มเห็นไหมทุกคนนะได้48แต้มนะครับยิ่งเราดูเยอะยิ่งเราฟังเยอะนะหรือถ้ายิ่งเราเปิดเผยๆเปิดเฉยๆนะครับเปิดเผยๆเปิดเฉยๆนะแล้วก็เราปิดเพลงก็ได้ก็คือปิดเสียงก็ได้เหมือนผมปิดเสียงนะเพราะผมทำงานอัดคลิปอยู่ใช่ไหมแต่เราก็ยังสามารถที่จะทำรายได้ตรงนี้ได้อยู่นะครับเขาบอกว่าถ้าเรานะครับฟังอยู่ที่2นาทีเราจะได้รับเพิ่มอีก400คะแนนถ้าเราฟัง10นาทีจะได้รับเพิ่มอยู่ที่ 1,000 คะแนนถ้าเราฟังอยู่ที่20นาทีจะได้อยู่ที่ 2,000 คะแนนถ้าเราฟังอยู่ที่30นาทีจะได้อยู่ที่ 3,000 คะแนนและถ้าเราฟังอยู่ที่60นาทีจะได้อยู่ที่ 5,000 คะแนนแล้วก็สุดท้าย180นาทีจะได้อยู่ที่ 8,000 คะแนนนะครับระหว่างนั้นเราสามารถที่จะไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชันที่อยู่ข้างล่างนี้เป็นข้อเสนอของเขาได้เหมือนกันตรงนี้นั่นเองนะครับผมนะ โอเคทุกคนนะประมาณนี้ ในส่วนของการดูวิดีโอจาก YouTube คุณสามารถที่จะค้นหา YouTube ที่คุณสนใจได้อย่างเช่น Mr. Beast นะกดเข้าไปก็จะมีวิดีโอจาก Mr. Beast หรือจะไปกดที่ช่องของเขาก็ได้เหมือนกันก็จะมีวิดีโอจากช่องของเขานับนี่ทุกคนนะเพิ่งอัปโหลดมาล่าสุดนะเมื่อ3วันที่ผ่านมาก็กดดูได้เหมือนกันนะกดเข้าไปปั๊บจะมีตัวจับเวลาเหมือนกันเลยแล้วก็จะได้รับเป็นส่งเหรียญเหมือนกันเลยเพราะว่าเจอตัวจับเวลามันก็วิ่งต่อไปของเขาอยู่ตรงนี้เห็นไหมทุกคนนะวิ่งไปจนครบ1รอบเราก็จะได้เหรียญเหมือนกันเดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะครับ1 2 3นี่ทุกคนนั้นได้มาอยู่ที่23เหรียญนะครับประมาณนี้เลยทุกคนเนาะสุดท้ายนี้นะครับมาดูในส่วนของ <coughs> การถอนเงินนะครับ มาที่คำว่า Home นะครับแล้วก็เลื่อนไปข้างบนเลยแล้วก็มาที่คำว่าถอนนะครับเรามีอยู่ที่100บาทตรงนี้ทุกคนนะผมขออนุญาตนะครับแคปหน้าจอเก็บไว้เป็นหลักฐานหน่อยนะครับ ผมจะไปที่หน้า Home ใหม่แล้วก็ไปที่หน้าถอนเงินใหม่นะครับเมื่อกี้เรามีเงินในบัญชีของ True Money Wallet อยู่ที่ 1,090 กว่าบาทใช่ไหมเดี๋ยวเราจะกดที่100 บาทแล้วก็กดคำว่าถอนแล้วก็จะเลือกในส่วนของบัญชีของ True Money Wallet ก็คือบัญชีนี้แล้วก็กดยืนยันไปเลยนะครับแล้วก็กดตกลงไปนะครับผมตรงนี้แล้วก็รอให้เงินเข้ามานะอันนี้คือเป็นในส่วนของแคสซีนนะหรือแอปโนวิลานี่ทุกคนนะเงินเข้ามาทันทีอยู่ที่100 บาทเนาะจากเมื่อกี้อยู่ที่ 1,094 บาทตอนนี้กลายเป็น 1,194 บาทแล้วนะครับเงินเข้ามาจริงๆนับแล้วก็เงินเข้ามาไวมากเลยทีเดียวตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราไปที่แอป True Money Wallet กันให้ดูเลยนะว่าเราได้รับเงินจริงๆนะตอนนี้ยังไม่เปลี่ยนใช้กดเข้าไปเลยนี่ทุกคนนะ 1,194 บาทนะก็ได้รับมาแล้วอัปเดตล่าสุดมาแล้วนั่นเองนะครับซึ่งแอปพลิเคชันที่มีชื่อว่า แอป gogo cash ก็ยังสามารถที่จะถอนเงินได้เหมือนเดิมนะ แอปใหม่ที่ผมเพิ่งเปิดตัวที่ผมเพิ่งรีวิวไปเมื่อวานก็คือมีชื่อว่า CC Video เนาะแอปนี้ผมกำลังทำภารกิจของการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันอยู่นะ เดี๋ยวผมจะเปิดภารกิจของผมอยู่นะ เพราะแอปนี้สามารถถอนได้ขั้นต่ำอยู่ที่ 10 บาทนะครับ นี่ทุกคนนะ ก็ยังถอนไม่ได้ว่าผมต้องทำภารกิจในการถอนเงินอยู่นะ แล้วก็ตอนนี้ผมก็ทำภารกิจอยู่ก็คือภารกิจนี้นับด้วยการโหลดแอปนี้ แต่ว่ามันยังไม่ขึ้นทุกคนนะคำว่าตรวจสอบมันไม่ขึ้นนะ ผมก็งงอยู่ว่าทำไมมันไม่ขึ้นนะ เพราะว่าผมก็ใช้แอปไปแล้วนะของวันนี้ดาวน์โหลดมาแล้วมันไม่ขึ้น step ที่ 1 นะ ที่จริงมันต้องขึ้นขีดที่ 1 แล้วก็ขึ้นขีดที่ 2 ก็เราก็เลยรับคะแนนไป แล้วก็ทำภารกิจสำเร็จนะครับ ตอนนี้ผมก็โหลดมานะ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูแล้วผมโหลดมาอยู่นี่ทุกคนนะ เดี๋ยวผมจะหาวิธีการแก้ไขนะ ถ้าไม่ได้ก็จะแจ้งคุณผู้ชมไปอีกครั้งหนึ่งในส่วนของ CC Video นะครับ ในส่วนนี้นะครับผมนะสำหรับแอป gogo cash นะครับ ถ้าว่าคุณสนใจนะเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ แอปนี้ทำฟรีไม่ต้องลงทุนนะครับ เพียงแค่ว่าคุณต้องมาดาวน์โหลดแอปพลิเคชันก่อนนะ ก็คือโหลดแอปอื่นๆก่อนในส่วนของภารกิจของเขาคุณถึงจะสามารถถอนเงินได้นั่นเองนะครับ มีหลายคนนั้นกดถอนไม่ได้เพราะว่าเขาไม่ได้ทำภารกิจของการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนั่นเองนะครับ เมื่อกี้ก็มีการแจ้งเตือนนี่ทุกคนนะ withdraw success จากการที่เราถอนเงินมาแล้วก็เงินเข้ามานั่นเองนะครับผมนะ โอเคทุกคนนะครับวิดีโอนี้มาอัปเดตในส่วนการถอนเงินแอปพลิเคชันที่มีชื่อว่า gogo cash ยังสามารถที่จะหาเงินได้เหมือนเดิมนะ ถ้าเกิดว่าใครสนใจไปดาวน์โหลดเล่นกันได้เลยนะครับวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อน ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ ฝากกดติดตาม แล้วก็ฝากคอมเมนต์กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปกันด้วยนะครับ แล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า สวัสดีครับ